สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่าซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆในร่างกายเรานะคะ ระบบประสาทส่วนกลาง โดยเฉพาะสมองเลยที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการทุกอย่าง แหล่งข้อมูลเราวันนี้มาจากบทความวิชาการออนไลน์ด้านชีววิทยานะคะ เป้าหมายก็คือ อยากจะเข้าใจส่วนประกอบหลักๆ ของสมอง แล้วก็หน้าที่ของแต่ละส่วนว่ามันทำงานยังไงกันแน่
ครับ คือระบบประสาทส่วนกลางเนี่ย จริง ๆ ก็มีแค่สมองกับไขสันหลังนะครับ แต่ว่าการป้องกันนี้แน่นหนามาก สมองอยู่ในกะโหลก ส่วนไขสันหลังก็อยู่ในกระดูกสันหลังเลย ก็แหงแล้วครับสำคัญขนาดนี้
โอเค หางั้นเรามาเริ่มแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า ในบทความบอกว่าถ้าแบ่งง่ายๆก่อน สมองมี สาม ส่วนหลักๆ นะคะ มีก้านสมองหรือ brainstem cerebellum หรือ cerebellum แล้วก็สมองส่วนหน้า forebrain เริ่มจากส่วนฐานก่อนเลยก้านสมอง เออ ส่วนนี้เหมือนเป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย ในเชิงวิวัฒนาการ ก้านสมองนี่เก่าสุดเลยครับ เชื่อมสมองส่วนบนๆ ลงมากับไขสันหลัง หน้าที่หลักๆ ก็ดูแลเรื่องพื้นฐานที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้แบบ อัตโนมัติเลยนะ การหายใจ การเต้นของหัวใจ ความดันเลือดอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวเบื้องต้นด้วย เหมือนเป็นเอ่อระบบปฏิบัติการพื้นฐานของร่างกายเรา
อืม น่าทึ่งนะคะที่มันทำงานเองตลอดเวลาเลยไม่ต้องสั่ง แล้วส่วนที่อยู่ใกล้ๆกัน cerebellum นี่แหละคะที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการทรงตัว
อ๋อครับ cerebellum อยู่ด้านหลังก้านสมองเลยครับ หน้าที่หลักๆ เลยคือ คอยควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ ให้มันประสานกันทำให้การเคลื่อนไหวเรามันดูราบรื่น แม่นยำขึ้น แล้วก็เรื่องทรงตัวนี่ใช่เลย ลองนึกภาพเวลาเราเดินขี่จักรยาน cerebellum เนี่ยทำงานหนักมาก ให้ทุกอย่างมันสมดุล เหมือนมีคนคอยแบบว่าปรับจูนการเคลื่อนไหวเราตลอดเวลาเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่สั่งให้กล้ามเนื้อทำงานแต่ทำให้มันเนียนขึ้นด้วย แล้วส่วนที่ซับซ้อนสุดๆ อย่างสมองส่วนหน้าล่ะคะ forebrain
ใช่ครับ สมองส่วนหน้าหรือ forebrain นี่แหละ ที่ทำให้มนุษย์เรามีความสามารถซับซ้อนต่างๆ การคิด วิเคราะห์ วางแผน มันมีส่วนประกอบย่อยๆสำคัญหลายอย่างเลย แต่ที่น่าทึ่งมากๆ ในบทความก็พูดถึงไฮโปทาลามัส เล็กนิดเดียวเองนะครับ แต่คุมเยอะมาก ตั้งแต่อุณหภูมิร่างกาย ความรู้สึกหิว กระหายน้ำ การนอนหลับ ไปจนถึงสั่งการสร้างฮอร์โมนสำคัญอย่าง เอ ดี เอช นะครับ ที่คอยคุมสมดุลน้ำในร่างกายทำให้เรารู้สึกอยากดื่มน้ำหรือไม่ดื่มน้ำ
โห ตัวเล็กนิดเดียว แต่คุมเรื่องพื้นฐานสำคัญเกือบหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วส่วนที่ใหญ่ที่สุดล่ะคะ cerebrum ที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่าเกี่ยวกับเอ่อสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์
ใช่เลยครับ cerebrum เนี่ยคือส่วนที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่อยู่ของความสามารถทางปัญญาขั้นสูง ที่เรานึกถึงเวลาพูดคำว่าสมอง ผิวนอกของ cerebrum ที่เรียกว่า cerebral cortex หรือที่ชอบเรียกกันว่าเนื้อสีเทานะครับ ตรงนี้แหละคือศูนย์บัญชาการใหญ่เลย มันรับข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้งหมด และก็ประมวลผล ตีความ สร้างเป็นความคิด ความรู้สึกความจำ ทำให้เราเข้าใจโลกรอบตัว มีสติรู้ตัวขึ้นมา
แล้วในบทความยังบอกอีกว่า cerebral cortex เนี่ยยังแบ่งเป็น สี่ ส่วน หรือ สี่ โลบตามตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะ
ครับ หลักๆก็มี สี่ ส่วนครับ หนึ่ง. สมองกลีบหน้าหรือ frontal lobe อันนี้อยู่หน้าสุดเลย สำคัญมากเรื่องการคิด การตัดสินใจ วางแผน แก้ปัญหา บุคลิกภาพ แล้วก็ควบคุมการเคลื่อนไหว การพูดด้วย สอง. สมองกลีบข้าง parietal lobe อยู่ถัดไปด้านหลัง รับความรู้สึกสัมผัส พวกแรงกด อุณหภูมิ ความเจ็บปวด แล้วก็การรับรู้ว่าร่างกายเราอยู่ตรงไหนในพื้นที่ สาม. สมองกลีบขมับ temporal lobe อยู่ด้านข้างๆ แถวๆหูเราเลยครับ อันนี้ประมวลผลเรื่องเสียงเป็นหลักเลย แล้วก็เกี่ยวกับความจำ การเรียนรู้ภาษาด้วย สี่. สมองกลีบท้ายทอย occipital lobe อยู่หลังสุดเลยครับ ถึงจะเล็กหน่อย แต่สำคัญมาก เพราะประมวลผลข้อมูลภาพทั้งหมดที่เราเห็นจากตา
อืม ฟังดูแล้วเหมือนแต่ละส่วนมีหน้าที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าจุดสำคัญมาก ๆ ที่บทความเขาเน้นย้ำเหมือนกันก็คือ ในสมองที่ทำงานปกตินะครับ ส่วนต่างๆ พวกนี้มันไม่ได้ทำงานแยกกันเด็ดขาดนะ มันเชื่อมโยงกันสื่อสารกันตลอดเวลาแบบซับซ้อนมากๆ ไอการทำงานร่วมกันนี่แหละ ที่ทำให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าการเชื่อมต่อหรือส่วนใดส่วนหนึ่งมันเสียหายไปเนี่ย ผลกระทบมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดแค่จากหน้าที่หลักๆ ของส่วนนั้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ค่ะ สรุปแล้วการเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลวันนี้ทำให้เราเห็นภาพเลยนะคะว่า สมองของเราเป็นระบบที่ เอ่อ มหัศจรรย์จริง ๆ มีการแบ่งงานกันทำละเอียดมาก ตั้งแต่ส่วนพื้นฐานอย่างก้านสมองที่ดูแลเรื่องการอยู่รอด ไปจนถึงส่วนซับซ้อนอย่างคอร์เทกซ์ที่สร้างความคิด สร้างตัวตนของเรา แต่หัวใจสำคัญก็คือ การทำงานที่ต้องประสานกันของทุกส่วนจริง ๆ
ครับผม และนั่นก็นำไปสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายนิดนึงนะครับว่า ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าสมองมีการแบ่งพื้นที่แบ่งหน้าที่กันค่อนข้างชัดเจน ลองคิดต่อไปเล่น ๆ ว่าไอ้ความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ในประสิทธิภาพของแต่ละพื้นที่หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อรูปแบบการเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่เหล่านี้ครับ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่อธิบายความหลากหลายของทักษะ ความถนัด บุคลิกภาพ หรือแม้แต่ประสบการณ์ที่เราแต่ละคนมีที่มันต่างกันมาก ๆ ได้ มากน้อยแค่ไหน เป็นเรื่องที่แบบว่ายังต้องค้นคว้ากันอีกเยอะเลยครับผม